สวัสดีครับผมชื่อนายณัฐพล วิถีประดิษฐ์วันนี้จะมาทำการต่อวงจรวงจรไฟถอยครับ โดยการที่เริ่มที่ไฟบวกจากแบตเตอรี่ มาที่ขั้ว เอ เอ็น หนึ่ง เมื่อ เอ่อหมุน หมุนสวิตช์กุญแจไปทาง on หน้าสัมผัสจะติดกันทำให้ ไหลผ่านไปที่ ไอ จี แล้วก็ไปที่ ไอ จี ฟิวเกต ไฟถอยขนาดสิบแอมป์ แล้วก็ ที่ฟิวถอยขนาดสิบแอมป์แล้วก็ฟิวเกตสิบแอมป์ ไปที่ ซี บี ขั้วสิบเก้า สายสีเขียว ซี เอ หนึ่งขั้วที่หนึ่งไปที่ ขั้วที่สอง เมื่อ เมื่อใส่เกียร์ถอยหน้าสัมผัสจะติดกันทำให้ ไหลผ่านออกไปยังที่ขั้วหนึ่ง แล้วก็ ซี เอ หนึ่งขั้วสาม จะไปที่ ซี บี ขั้วยี่สิบสอง ออกไปที่ ซี เอ ขั้วสามสิบ สีแดง B รวมขั้วเก้า จะมีทางแยกสองทาง มีทางแยกสองทาง เอ่อ ทางซ้าย ขั้วเอ้ย ปลั๊ก A ขั้ว สิบ ไปที่ขั้วหก เข้าไปที่ฟิวไฟถอย ไหลผ่าน และออกไปที่ขั้วห้า แล้วก็ลงกาวไปที่ เจ หนึ่ง เจ หนึ่ง เอ่อขวา A ขั้ว เก้า A ขั้วเก้าสายสีน้ำตาล ไปที่ขั้วหก ไปที่ ฟิวไฟถอยขั้วสิบห้าเอ้ยขั้วหก ป้านไปที่ ขั้วสิบห้า สายเส้นสี ขาวแถบดำ แล้วลงกาวไปที่ เจ สอง เมื่อทำการ ถอยหลัง หน้าสัมผัสจะติดกันทำให้ไฟหลังติดครับ ขอบคุณครับ